เราได้ลองขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองมาแล้วเรามาต่อขั้นที่สามกันเลยนะครับ อ่ะเพื่ออธิบายให้เข้าใจเครื่องมือนี้จะเป็นเครื่องมือซึ่ง ซึ่งมันช่วยให้คนเรา ก้าวไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ต้องตนเองต้องการได้ง่ายนึกภาพครับ ในเรื่องของความพร้อมความพร้อมหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างมีคนที่บอกว่าอืม ฉันมีสุขภาพดีพอประมาณแล้วฉันพร้อมแล้วที่จะ ไปประกอบกิจการขายส้มตำ จากนั้นครับเข้าสู่ขั้นที่หนึ่งขั้นของการติดตั้งก็คือตั้งโต๊ะเลยครับ มีอุปกรณ์ข้าวของต่างๆในการทำส้มตำจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบนี่คือขั้นตอนของการติดตั้งจากนั้นครับ ติดเครื่องก็คือการที่คนคนนั้นไปซ้อมในการทำส้มตำ แล้วก็ไปขายได้นานพอขั้นแรกๆเนี่ยมันก็จะมีอะไรติดขัด แต่พอขายไปบ่อยแล้วจะเป็นลักษณะของการติดเครื่องได้ดีขายส้มตำได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นครับขั้นที่สาม งอกงาม อ่ะผมอาจจะพูดติดขัดหน่อยไม่ว่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่ะปรับให้ดีขึ้นแล้วกันนะครับจากนั้นครับขั้นตอนของการงอกงามก็คือคนที่ขายส้มตำบ่อยๆมันจะเป็นลักษณะของการเรียนรู้ จะมีการพัฒนาเป็นสูตรเด็ดขยายสาขาเกิดเป็นงอกอาชีพใหม่ซึ่งเกี่ยวกับการบริการร้านอาหารได้อีกเยอะแยะ ไม่ได้บอกนะครับว่าให้เราไปทำ ส้มตำนะครับแต่บอกว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่เรามองว่ามันเป็นสาระของชีวิตเราไปใส่ใจแล้วเราจะไปเริ่มต้นในสิ่งนั้นๆแหละนะครับก็อยากจะให้ลองเข้าสู่กระบวนการของการ สร้างความพร้อมก่อนอย่างความพร้อมของคนที่ง่ายก็คือทำให้คือเราจะทำงานแล้วแหละอย่างเช่น มีงานเนี่ยผมขี้เกียจอะ แต่การสร้างความพร้อมผมก็คือนี่คืองานที่ทำให้เรามีเงินเดือนเลี้ยงชีวิตอ่ะฉันจะทำงานให้ดีจากนั้นกายใจที่พร้อมก็มา จากนั้นเราอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างทางอารมณ์แล้วก็ทำให้โล่งว่างสงบเย็นก่อน อาจจะใช้ในเรื่องของฌานเข้ามาร่วมด้วยอย่างจะติดตั้งอะไรนะครับติดตั้ง การที่เราเป็นคนดีการทำงานเป็นทีมนะครับ ไปถึงจุดติดเครื่องและงอกงาม แต่ทั้งหมดครับ มันขึ้นอยู่กับว่าสาระที่ท่านจะไปสร้างความพร้อมติดตั้งติดเครื่องเดินเครื่อง ให้มันงอกงามยิ่งขึ้นต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นคืออะไร อย่างที่ผมบอกว่าจะพัฒนาการทั้งปวงเนี่ยให้เริ่มต้นที่การพัฒนาคนจะพัฒนาคนใจต้องผ่านก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับจากนั้นครับสิ่งที่อยากจะเสริมเข้ามาก็คือ พลังดีพึ่งพาดีวิทยาการดีโอ้สำคัญมากๆเลยครับลึกไปละ อย่างพลังดีนี่คืออะไรพลังดีอธิบายได้หลายอย่างก็คือตอนนี้เนี่ย เราพร้อมไหมเรามีอารมณ์ความรู้สึกที่ดีไหมก็คืออารมณ์รูปนามให้ดีลองไปวิเคราะห์ดูนะครับว่าคนที่ไปทำอารมณ์รูปและนามให้ดีเนี่ย ถึงจะเกิดพลังดีขึ้นมาจริงๆ หรืออีกทางสายหนึ่งของพลังดีก็คือการที่เรานึกให้ดีแล้วฝึกไปทำดีทันทีบ่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้นหลายอย่าง เป็นการเรียนรู้ เป็นการพัฒนา เป็นคุณสมบัติ แต่สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนก็คือปัญญาดี แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการที่เราได้แค่นึก การที่เราเรียนแล้วไปกาข้อสอบ บางครั้งปัญญาที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่ปัญญาดีจริงๆก็ได้ แต่การที่มีคนอพยพไม่ได้เรียนหนังสือมาก แต่ต้องนึกแล้วไปทำทันที นึกจะทำมาหากินก็ไปทำมาหากินทันที จนเกิดปัญญากลายเป็นเจ้าสัว กลายเป็นทีมเจ้าสัว เรื่องนี้ไม่ง่ายครับ นึกแล้วไปทำทันที ต้องฝึกให้กลายเป็นนิสัย อย่างถ้าถามว่าคนเราจะสามารถมีสุขภาพดี มีความมั่งคั่ง เป็นคนรักจริงใจสามัคคีต่อกันจริงๆ ต้องทำยังไง คำตอบมีหลายอย่าง แต่ง่ายที่สุดก็คือ ไปนึกในการที่จะมีสุขภาพดีบ่อยๆ แล้วไปทำในการที่มีสุขภาพดีบ่อยๆ เรียนรู้ จนเห็นว่าดีแล้ว ทำจนเกิดเป็นนิสัย แปลว่าอะไรครับ ต้องสร้างนิสัยของการมีสุขภาพดี สร้างนิสัยของการมีความมั่งคั่ง สร้างนิสัยของการเป็นคนรักจริงใจ รู้รักสามัคคีกันจริงๆ นะครับ ถึงจะเกิดขึ้น นี่คือพลังดีนะครับ จากนั้นครับ การที่มีปัญญาดีเสร็จแล้ว นำปัญญาดีนะครับ นึก แล้วทำก่อให้เกิดปัญญาดีไม่ง่ายเลยนะครับ แต่มันไม่ได้ยาก ขอแค่ไปทำให้เกิดเป็นนิสัย จากนั้นครับ การที่เราใช้ปัญญาดี จงใจทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น จะเกิดหลายๆอย่าง แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นง่ายๆก็คือ พลังดี แล้วการที่เราไปใช้พลังดีกับเป้าดี ให้มันเกิดอาการได้ใจดียิ่งขึ้น พลังดีทั้งสิ่งต่างๆก็จะงอกงาม สิ่งที่อยากจะเสนอให้ทำต่อไปก็คือการที่เรามีกิจการดีร่วมกัน นึกภาพครับ การที่ทุกวันนี้เนี่ย โอ้พอน้ำมันแพงขึ้นทุกอย่างแบบเสียหายหมดเลย แต่คนเราครับ การที่เราใช้ปัญญาสามารถร่วมกันเป็นกิจการของพวกเรา ทำให้แสงแดดทำงานร่วมกับดินน้ำลมแดดพืชจุลินทรีย์สิ่งต่างๆเป็นวิทยาการครับ เราพึ่งพาตนเองได้ดีโดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องใช้ไฟฟ้าจากที่อื่นมากนัก ไม่ต้องพึ่งพาพลังงานน้ำมันจากที่อื่นมากนัก มันจะดีไหมครับ แล้ววิทยาการดีก็คือคนเราจะทำอะไรได้อย่างเช่นถ้าเราอยากแบบบรรลุธรรมนะครับ ขั้นตอนของการฝึกฌานเพื่อให้ได้อารมณ์อาการสภาพที่เหมาะสมในการพิจารณาธรรมเนี่ยทำยังไงหนึ่ง สอง สามมันมีขั้นตอนของมันหมดนะครับ มันไม่ได้ยุ่งยากอะไร ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่ง แต่ผมบอกว่าวิทยาการต่างๆมีอยู่แล้วในหมู่คน ขอแค่คนเราสนใจใส่ใจ แปลว่าอะไรครับ คนที่สนใจใส่ใจเรื่องการพัฒนาเครื่องจักรกล เราก็เชียร์กันนะครับ คนที่สนใจใส่ใจเรื่องบรรลุธรรมเราก็เชียร์กัน คนที่สนใจใส่ใจเรื่องการเพาะปลูกพืชเราก็เชียร์กัน การที่เราเชียร์กันอยู่อย่างนี้ครับ วิทยาการต่างๆที่เกิดจากคนที่เชียร์กัน เกิดว่าทั้งการแพทย์ ทั้งการเกษตร ทั้งปัญญาประดิษฐ์ ทั้งเครื่องยนต์กลไก ทั้งการบรรลุธรรมเนี่ย เรามาคุยกัน แล้วเกิดผสมผสานกัน จะเกิดเป็นนวัตกรรมครับ จะเกิดเป็นวิทยาการใหม่ๆ ซึ่งนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของโลกใบนี้นะครับ ต่อไปครับ กล้างอกปัญญาจุดเริ่มพิเศษ นึกภาพครับ เด็กคนหนึ่งซึ่งชอบลอกข้อสอบ ชอบเล่นเกมติดอะไรก็แล้วแต่จนแบบสมองมีปัญหา ถ้าผมจะแนะนำเขาได้ผมบอกว่า เริ่มที่สุขภาพดี แต่สุขภาพดีเนี่ย จะทำยังไงก็ได้ยกตัวอย่างครับ เด็กที่มีปัญหาแบบนั้นที่กล่าวมาแล้วนะครับ ไป ออกกำลังกายทุกวัน ทุกวันวันละ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที ไปเดินเล่น ไปออกกำลังกาย ไปใส่ใจ จะเกิดอะไรขึ้นครับ นี่คือความกล้าครับ คนอยากมีเงิน ต้องกล้าออกไปหาเงิน น้องดามอัดวิดีโอไม่เก่ง ก็ ต้องมาอัดวิดีโอ ญาติไม่ดูอะ เรายอมรับ เราปรับครับ เป็นสิบขั้น เป็นลักษณะของขี้โม้หน่อย ว่าจะทำให้สิ่งต่างดีขึ้น แต่มันก็ดีขึ้นได้จริงๆ จุดแรกคือความกล้า อันที่สองคืองอกปัญญา ยกตัวอย่างครับ คนที่ลอกการบ้านบ่อยๆ เทียบคนที่ไปแก้โจทย์คณิตศาสตร์ด้วยตนเอง แล้วไปแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ยากขึ้นยากขึ้น การที่เราไปแก้ปัญหาด้วยตนเอง การที่เราอยากรวยเราก็ไปหาว่าทำยังไงถึงจะรวย การที่เรามีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิต การที่ไปแก้โจทย์คณิตศาสตร์ จะเกิด ปุ่มปมขึ้นในสมองครับ การที่ไปงอกปัญญาบ่อยๆ แล้วทำให้เกิดผลจริงเนี่ย สมองจะเชื่อมโยงเป็นระบบโครงข่ายประสาทไปทั่วร่าง แต่สำคัญที่สุดก็คือเราอะไรนะ ไม่พึ่งจมูกคนอื่นหายใจไม่ลอกการบ้านนะครับ ลองไปคิดและทำอะไรด้วยตนเองสำคัญที่สุด ยกตัวอย่างนะครับ เป็นการพาตัวเองออกไปวิ่งไปออกกำลังกายทุกวัน นั่นคือความกล้าคือพาไปนะครับ แต่การที่เราใส่ใจแก้ปัญหาสนองความต้องการได้ ก็คือการคิดโจทย์จริงๆเนี่ย คือการงอกปัญญา จากนั้นนำทั้งสองอย่างครับ เพิ่มความท้าทายหน่อย แล้วพาตนเองไปถึงจุดที่เรารู้ว่าสิ่งนี้แหละเราจะเริ่มต้น เราจะเริ่มต้นจากการขายส้มตำ ทำให้ส้มตำของเราเนี่ยเป็นส้มตำที่มีคุณภาพดีจริงๆ เหมือนกับลุงที่ขายไก่อะนะครับ จนขายไก่ทอดไปได้ทั่วโลกอะไรประมาณนั้นนะครับ นึกถึงคนที่แบบ ไอ้ ทำกิจการทำเครื่องสำอางแล้วเครื่องสำอางเนี่ยไปได้ทั่วโลก ทุกอย่างมีการเริ่มต้นมันไม่ง่าย ทำกระเป๋านะครับ ทำแฟชั่นเป็นประเทศฝรั่งเศส ซึ่งแบบโอ้โหเป็นที่ยอมรับแล้วแบบมีเม็ดเงินมหาศาล ซึ่งทั้งหมดครับ เราเจอจุดที่เป็นความสำเร็จแล้ว ทุกวันนี้เนี่ยผมขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ผมเรียนรู้ตรงนี้ แปลว่าอะไรครับ มันมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี ขอแค่คนเราครับ ฉลาดที่จะเรียนรู้จากมัน ทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี แปลว่าอะไรครับ ผมขอบคุณ และผมไม่ว่า แต่ถ้าเป็นไปได้ ถ้าใครก็แล้วแต่จะมาเข้าจุดกัน อ่ะ ดาม น้องดาม ไปดูสิบวิดีโอมาแล้ว เรามานั่งโต๊ะคุยกันเลย เหมือนจะมานั่งโต๊ะทำส้มตำของเราให้อร่อยนี่แหละนะครับ แต่เราจะทำให้การทำงานและใช้ชีวิตของพวกเราดีขึ้นยังไง เรามาคุยกันเลยครับ แปลว่าอะไรครับ การเข้าจุดเข้าประเด็นเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะมาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆ คือคนเราคนเดียวเนี่ยทำได้มันก็มันก็แค่นั้นน่ะ มันก็พอประมาณน่ะ แต่ถ้าคนเราที่ไปกันได้ดี ผมพูดถึงบางคนนะครับ ที่จะไปกันได้ดี มาร่วมกันมันจะเป็นการผสมผสาน ความรู้ความสามารถ มันจะเป็นการชดเชยจุดด้อยข้อเสียนะครับ แล้วเส้นทางที่ง่ายที่สุดก็คือคนเราวันนี้ครับ ไปจงใจลดสิ่งที่มันเป็นข้อเสีย เพิ่มพูนสิ่งที่เป็นข้อดี ไปถึงจุดหนึ่งเราจะแบบเริ่มมีความดีงอกงามในตนเอง คนที่เริ่มมีความดีงอกงามในตนเอง มาลดอุปสรรค ลดข้อเสีย ระหว่างกันช่วยกันลดอุปสรรค ลดข้อเสีย เชื่อมโยงผสมผสาน ความรู้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลาย นั่นแหละครับ คือคำตอบของการที่จะเป็นพลังดี พึ่งพาตนเอง พึ่งพากันเองได้ดี มีวิธีการดี ซึ่งทั้งหมดมันฝึกได้สร้างได้ ต้องฝึกความกล้าครับ ต้องฝึกงอกปัญญาครับ ฝึกที่จะรู้ว่าอะไรที่เป็นสาระของเรา ที่เราจะไปสร้างความพร้อมไปติดตั้งติดเครื่อง เดินเครื่องให้งอกงาม ขอบพระคุณจริงนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็แนะนำให้มาถึงเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมเองอ่ะงงมาทั้งชีวิตนะครับ หาจับจุดของตัวเองไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็คือจุดของผมก็คือกราบขอร้องคนทุกคนครับ ว่าจะว่าผมบ้าก็ได้ แต่ผมกราบขอร้องให้ดูวิดีโออย่างน้อยที่สุด มาถึงขั้นที่สามนี้ ก็จะรู้ว่าขอแค่มานั่งคุยกัน เราไม่ต้องเก่งหรอกนะครับ คือคนอพยพกว่าจะเป็นเจ้าของกิจการได้ กว่าจะเป็นเจ้าสัว กว่าจะแบบมีกิจการไปทั่วประเทศ มีกิจการไปทั่วโลก มันไม่ได้ง่ายหรอกครับ แต่มันคือความชื่นใจ มันคือความภูมิใจนะครับ มันคือแบบรอยยิ้ม มันคือความสุขครับ ซึ่งเราเริ่มต้นได้ในวันนี้ เราจะทำแบบเดิมๆ ซึ่งคนเราอิจฉาริษยากัน ทำสงครามกันได้ กอบโกยก็ได้ หรือเราจะแบบเริ่มมาเข้าถึงคุณค่าในตนเอง มาเข้าถึงคุณค่าร่วมกัน แล้วเข้าถึงคุณค่าของธรรมชาติ แล้วร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ โอ้โห คำตอบอยู่ที่ตัวเราครับ แล้วการที่จะเกิดภาพอย่างนั้นได้ ก็คือการบอกต่อวิดีโอขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ไปตามลำดับสบายๆนะครับ โดยไม่คิดมากครับ ขอบพระคุณจริงครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ อาจจะเริ่มเพลียหน่อยแล้วครับ เพราะว่ามันต่อเนื่องมาครับ